คงเหลือ 31 ราย 31 บัญชีนะครับ ส่วนของกรณีตรวจสอบเชิงลึกนะครับ มี 6 รายเนี่ยโดยหลักการเนี่ยก็คือ ถ้าท่านทำธุรกิจนะครับ ว่าจะรับเหมาก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องออก คือพูดง่ายๆว่าจะต้องลาออกไปก่อนนะครับเรื่องของตรวจสอบทรัพย์สิน นะครับ ซึ่งก็มี ผู้ดำรงตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารท้องถิ่น อนุญาตนะครับแถลงในส่วนของงานป้องกันการทุจริตก่อนนะครับ ขอเชิญครับ
ค่ะงาน 2567 นะคะ งานป้องกันการทุจริตก็ได้มีการเฝ้าระวังการที่นะคะ ที่เกี่ยวข้องอาจจะมีการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ได้ร่วมกับนะคะชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต แล้วก็กันนะคะในการปรึกษาหารือประชุมแนวทางเกี่ยวกับประเด็นนะคะ และเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งมีการลงพื้นที่สำรวจจุดที่มีการลักลอบประจำจังหวัดศรีสะเกษได้มีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา รวม ทั้งลง
เรื่องนี้นะครับเป็นกรณีที่ศาลได้ตัดสินนะครับจำคุก นะครับ 1,825 ปีนะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเรื่องของการมีส่วนได้เสียในสัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนะครับจำนวน 365 สัญญาครับ ทั้งนี้นะครับทางศาลเองนะครับก็ได้มีการสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์นะครับการสมัคร เลือกตั้งนะครับ และก็สิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่เกิน 10 ปีด้วยนะครับ คงเหลือ 31 ราย 31 บัญชีนะครับ ส่วนของกรณีตรวจสอบเชิงลึกนะครับ มี 6 ราย 6 บัญชี คือเรื่องนี้คือท่านมาดำรงตำแหน่งนายกอบต.เนี่ยโดยหลักการเนี่ยก็คือถ้าท่านทำธุรกิจนะครับ ว่าจะรับเหมาก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องออก คือพูดง่ายๆว่าจะต้องลาออกไปก่อนนะครับทีนี้โดยในเรื่องนี้เนี่ย มันมีการ ตั้งห้างที่เรียกว่าห้างนอมินี นะครับ มีอยู่สี่ห้างด้วยกันสี่ร้านด้วยกันนะครับ ที่เอามาเป็นคู่สัญญา นะครับ โดยผู้ที่มีชื่ออยู่ในห้างเนี่ยนะครับไม่ได้มีอาชีพค้าขายหรือรับเหมาฮะเป็นบางคนเป็นแค่ เกษตรกรชาวนา นะครับ ไม่ได้มีอาชีพโดยตรง แต่โดยพฤติกรรมพฤติการในเรื่องนี้นะครับ คือ จำเลยคือตัวท่านนายกนะครับ แล้วก็รองนายกนะครับ ก็ได้มีการ เขาเรียกว่าเป็นคนจัดการทุกอย่าง นะครับ ในเกี่ยวเพียงแต่เอาชื่อห้างที่เป็นชื่อคนอื่นเนี่ยมาใช้ นะครับ แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมีการเข้าไป แทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับ นั้นตรงนี้นะครับข้อเท็จจริงมันก็เลยรับฟังได้ว่า การกระทำในเรื่องนี้มีในลักษณะมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาของอบต.นะครับจำนวน 365 สัญญาครับ
ส่วนใหญ่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างประเภทอะไร